Silver ดาวเด่นดวงใหม่กับโอกาสทำกำไรที่ร้อนแรงกว่าทอง ช่วงนี้ถ้าพูดถึงสินค้า commodity หลายคนน่าจะนึกถึงทองคำที่พุ่งทำ all time high กันไปหลายรอบแล้ว แต่ยังมีอีกดาวเด่นที่อาจกำลังสะสมกำลังอยู่ นั่นก็คือ Silver หรือโลหะเงินที่ยัง laggard นี่อาจเป็นจังหวะที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนที่มองหาโอกาสทำกำไรในสินทรัพย์ใหม่ๆ ที่ยังมีช่องว่างให้โต และจะเริ่มต้นซื้อขาย Silver ยังไงดี หากเน้นสร้างผลตอบแทนจากความผันผวนของราคา และไม่ได้ต้องการถือครอง Physical Silver จริง การเทรด Silver Online Futures หรือ เอส วี เอฟ ใน TFEX อาจเป็นคำตอบที่ช่วยให้เราเก็บกำไรได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะ เอส วี เอฟ ไม่ต้องเสีย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์แบบซื้อโลหะเงินแท่ง เทรดได้ทันทีแบบออนไลน์ ไม่ต้องกังวลเรื่องการหาที่จัดเก็บรักษาของจริง ที่สำคัญ Silver ยังขยับตามปัจจัยเดียวกับทองคำทั้งเงินเฟ้อ อัตราดอกเบี้ย ค่าเงินดอลลาร์ หรือสถานการณ์โลก ถ้าคุณกำลังมองหาดาวเด่นดวงใหม่ในตลาด commodity Silver Online Futures คือโอกาสที่ไม่ควรพลาด เริ่มต้นเทรด Silver Online Future ใน TFEX เพื่อคว้าโอกาสก่อนใคร ทำกำไรได้อย่างเต็มศักยภาพ โดยปราศจากต้นทุนแฝงและความยุ่งยากในการจัดเก็บ และอย่าลืมกดติดตาม TFEX Station จะได้ไม่พลาดข่าวสาร